โอเค ตอนนี้นะครับ เราก็เสียคูปองไป สามร้อยกว่าคูปองแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้นะ ตอนนี้ผมสุ่มไปตอน อ่า เมื่อสองวันก่อน เสียไปสามร้อยกว่าคูปองแล้ว คือตอนนั้นอะ คูปองนั้นอะมันมาจากตอนที่ซื้อ skin อ่า เยน่ามา แล้วมันเหลือไง แล้วผมก็กะจะกดเล่นๆไง ไม่คิดว่ามันจะได้นะ มันก็ไม่ได้จริงๆ นี่เห็นปะ มันก็สามร้อยมันก็ได้ ผมก็เลยแบบเติมเพิ่ม เออ ผ่านมาสองวัน เออ งั้นเราก็มาจัดกันหน่อยดีกว่านะ ดูนี้ว่าเราจะเสียกันไปเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมีคูปองอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะ ตอนนี้รอบนี้ก็สุ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คูปอง ดูซิว่าเราจะเสียกันไปเท่าไหร่นะ อ่า เราสุ่มประมาณ สามร้อย ไปแล้วนะ มา เรามาต่อดีกว่า ครับ ต้องมาแล้วไหม โอ้โห เอฟเฟกต์ ขอไม่เหมากระดานได้เลยครับ นี่ผมเกลือมาหลายเชียร์แล้วนะ <laughs> แม้กระทั่งวันพันแมน เกลือการันตีสามตู้ติดเลย อ่ะ มา ต่อกัน โอ้โห เพชร ยี่สิบห้า เพชรแลกกับ ร้อยกว่าคูปอง โคตรคุ้มเลย อ่ะ เพื่อนน้อง ต้องมาแล้ว เอื้อ สติกเกอร์ โอเคได้อยู่ แต่ไม่เอาได้ไหม เอาตัวละครเลย เอื้อ ดาบมา แท่งไฟไอดอล ขอไม่เกลือได้ไหม อุ้ย สติกเกอร์ยีน่า อีโมจิ อ่ะ พอ สี่ร้อยแพงอะนะ ยีน่าแดน โอ้โห โอเค มาแล้วครับ การันตี <laughs> ใช่ไหม อ่า เสีย สองพัน ไปก็ประมาณ สองพันสามร้อย กว่าคูปองนะ โห แห้ง สองพันสามร้อย ก็การันตี เพราะถ้าสมมุติเราไม่มี skin เยน่า เราก็เสียประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันเจ็ดร้อย นะ ประมาณนั้นนะ แต่ผมมี skin เยน่าแล้วไง ก็หัก อ่า มาดู skin กันดีกว่า นี่น้องมาแล้ว โอ้โห skin บอกเลยโคตรอลังการครับ บอกเลย เพลงก็เพราะด้วย นี่มาแล้ว เปิดตัวมาก็เหมือนเดิม ไม่ต่างจากเดิมมาก นี่ แค่เปลี่ยน background เอ้ยไม่ใช่ เปลี่ยนเป็นตัวละครเฉยๆ background เดิม <laughs> แต่แค่เปลี่ยนเสียงคนพากย์นะ แต่ skin สวยจริง บอกเลยว่าห้ามพลาด นี่ใช้ไปเลย ท่าเต้น ท่าเต้นน้องเกิร์ลกรุ๊ป อันนี้เป็นอีโมจิ อ่าเผื่อใช้งาน โอเคฮะ แท่งไฟ เฮด นี่อีโมจิใช้ให้หมด น้องน่ารัก อ่า เอฟเฟกต์ก็เอาบอกเลย เป็นทีมไอดอลฮะ เดินเป็นเท้าเสียงเพลง โอเคนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ ก็เราเสียคูปองกันไปประมาณอยู่กับที่ สองพันสามร้อย กว่าคูปองนะ จากที่เดิมตอนแรกสุ่มไปสามร้อย แล้ววันนี้ก็สุ่มไปประมาณ สองพัน เดิมวันนี้ก็เดิมไป สองพันห้าร้อย ตอนนี้เหลือห้าร้อยนะ ก็รวมสรุปเราเสียไปประมาณ สองพันสามร้อย กว่าคูปองนะ ก็ค่อนข้างเกลือนะครับ ก็บอกตามตรงนะ ก็ยินดีกับคนที่ดวงดีด้วยนะครับ ก็คนที่การันตีก็ไม่ต้องพอ ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ <laughs> กับ skin นี้ โอเคฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับเป็นคลิปอะไรเก่าไปแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ